มดลูกเนี่ยผิดรูปค่ะ วิธีการรักษาที่ดีที่สุดคือวิธีไหนคะ แต่ไม่ได้อธิบายมาว่ามดลูกผิดรูปเนี่ยเป็นแบบไหนนะคะ อืม
มดลูกปกติมันก็จะมีแค่ทรงคว่ำหน้าหรือว่าคว่ำหลัง ซึ่งไม่ได้เป็นการผิดรูปนะคะ ก็คือมันเป็นแค่ตาม เอ่อ เขาเรียกกายวิภาคตามธรรมชาติที่ เอ่อ ร่างกายมันหักหน้ามดลูกอะไปไปทางไหนคว่ำหน้าหรือคว่ำหลังก็
อืมอืม
ก็จะไม่เหมือนกัน แล้วก็อีกอันนึงก็คือบางทีก็เจอได้ตามธรรมชาติ
ค่ะ
คือมดลูกที่อาจจะมีเขาเรียกว่าเป็นเซปตัม คือแผ่นคั่นตรงกลาง เขาเรียกไบคอนูเอต ลักษณะคล้ายๆเขาควายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งพวกนี้ก็อาจจะทำให้มีบุตรยากมากขึ้น
ค่ะ
แต่ว่าวิธีวินิจฉัยก็คือต้องอัลตราซาวด์ถึงจะเห็นเนาะ ซึ่ง
อืมอืม
พวกนี้ก็ไม่ได้มีการรักษาอะไรเป็นพิเศษ มันอยู่ที่ว่า เอ่อ มดลูกเนี่ยที่รูปร่างมันผิดไปจากธรรมชาติทั่วไป
อืม
มันสามารถทำหน้าที่ของมันได้ตามปกติหรือเปล่า ซึ่งหน้าที่ของมดลูกก็มีแค่ ขับเลือดประจำเดือนออกมากับเอาไว้ตั้งครรภ์เท่านั้นเอง
ค่ะ
ถ้าเราไม่ได้มีปัญหาในเรื่องของการมีประจำเดือน
ค่ะ
แล้วเราก็ยังไม่ได้มีแพลนว่าจะตั้งครรภ์เนี่ยก็ไม่ต้องไปทำอะไรกับเขาค่ะ
อืม
ไม่ต้องไปสรรหาวิธีนวดเพื่อที่จะปรับมดลูกให้มันกลับมาเหมือนปกติอะไรอย่างเงี้ย
<chuckles>
มันไม่มีนะคะ ไม่ต้องนะคะ
ค่ะ
ก็
ค่ะ
ปล่อยเขาไปแบบนั้น แต่ถ้าเกิดว่าลักษณะมดลูกเนี่ยมันดูไม่เป็นตามปกติตามธรรมชาติ อัลตราซาวด์แล้ว
อืม
คุณหมอเขาเจอว่าอ่ะมันมีลักษณะผิดปกติเนี่ย ก็ค่อยปรึกษาคุณหมอว่ามันมีผลต่อการตั้งครรภ์ไหม ถ้าเราอยากจะวางแผนมีน้อง พวกนี้เนี่ยเดี๋ยวคุณหมอเขาก็จะดูลักษณะให้
ค่ะ
แล้วก็เดี๋ยวจะได้ช่วยวางแผนว่าอ่ะถ้าอยากจะมีน้องเราสามารถทำอะไรได้บ้างนะคะ
อืมอืม
รักคืออะไร